สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกับหัวข้อนี้เลยนะคะ ช่วงนี้มีใครแอบส่อง แอบดูแอบมองการกระทำคุณอยู่หรือเปล่า เป็นคนรักเก่า เป็นคนคุยใหม่ เป็นใครก็ได้นะคะ ที่อยากจะส่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอและเชื่อมั่นในการ์ดในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่หนึ่งการ์ดใบที่หนึ่งเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ อ่ะ การ์ดใบที่สองเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และการ์ดใบสุดท้ายนะคะ เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งไว้นะคะ เป็นใบนี้เนาะช่วงนี้มีใครแอบดูแอบมองแอบส่องคุณหรือเปล่าในสื่อโซเชียลของเรานะคะ มีไหมมีไหม ถามว่ามีไหมมีค่ะ มีคนคิดอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แต่เหมือนเป็นอะไรที่แบบเขารู้สึกว่าคุณมีคนแบบมาชอบเยอะ มีตัวเลือกเยอะอะไรแบบเนี้ยเออแต่เขารู้สึกเหมือนกับ เขาไม่ดีพอสำหรับคุณนะคนคนนี้รู้รู้สึกว่าจะเป็นแบบมีความแตกต่างกับคุณนะคะ ไม่ไม่นิสัยเด็กก็ฐานะอาจจะแบบ คล่องกว่าเราไม่ค่อยดีเท่าเราการเงินการงานอะไรแบบนี้ที่เขารู้สึกได้นะคะ ที่ที่ออกมาจาก energy ของเขากองที่หนึ่งเนาะประมาณนี้ค่ะ มีแน่นอนค่ะ แต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณอะไม่เลือกเขาหรอกอืมทำนองนี้เนาะอ่ะชาวกองที่สองค่ะเป็นการ์ดใบนี้นะคะ มีใครแอบมองแอบส่องคุณอยู่หรือเปล่าคะ มีค่ะโอ้โหดูตรงตัวปะตรงตัวมากมีค่ะอยากคุยด้วยมากๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณคิดไม่ถึงว่า ตกกระจายเลยว่าเอ้ยเขาเนี่ยนะจะส่องฉัน <laughs> แบบนี้ค่ะเสียงสองทันทีแม่หมอก็ อยากจะบอกว่ามีคนค่ะอยากคุยกับคุณมากๆแอบดูแอบส่องเลยทีเดียวประกบคู่เลยนะคะอยากมองแล้วอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ส่องเผินๆผ่านๆนะส่องจริงส่องจังมากๆนะคะแล้วก็อยากคุยด้วยด้วยนะคะถ้าคุณเปิดใจคนคนนี้พร้อมเสียบที่จะคุยด้วยทันทีนะจ๊ะอ่ะชาวกองสุดท้ายชาวกองที่สามค่ะมีใครแอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่หรือเปล่าคะ มีนะแต่คนคนนี้โอ้ my god รู้สึกพลังงานด้านลบมากๆเลย คนคนนี้ ส่องแล้วรู้สึกเครียดอะส่องทำไมจ้าทำไมเครียดถาม <laughs> นะคะส่องแล้วแบบซึมเศร้าไปแอบคิดมากเรื่องคุณสุดๆนะคะแอบหึงแอบหวงได้ไหมได้ค่ะคนคนนี้แอบอิจฉาได้ไหมได้ค่ะได้หลายประเด็นเพราะเราไม่ได้มองว่าเอ้ยใครแอบส่องมันได้หมดเลยมันเป็น energy ที่แบบคนทั่วไปอ่ะได้หมดนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีบางคนแอบส่องที่แบบ แอบดูแล้วไม่ชอบก็ได้แอบดูอีกคนถ้าเป็นเรื่องชู้สาวแอบดูแล้วก็เหมือนกับว่าแอบหึงแอบหวงการกระทำของคุณก็ได้แล้วซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะมีค่ะอืมมันเป็นในด้านลบด้วยดูไปส่องไปก็เครียดไปอะไรแบบนี้นะคะทำอะไรไม่ได้เออตามนั้นนะคะได้แค่ส่องแค่นั้นเองนะคะประมาณนี้จ้ะ มีนะคะทั้งทั้งสามกองเลยเนาะก็ลองดูดูไปก่อนว่าเขาจะทำอะไรกับคุณหรือเปล่าจะคุยไหมจะจะเงียบแค่แค่คิด แค่สองแค่นั้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ